บรรยากาศตอนเย็นครับสวัสดีครับ พบกับน้องแฝด <laughs> มาแล้วอู้น่ะโอ้โอ้โอ้ร้อนร้อนร้อน ร้อนร้อนเอาเอาครับวันนี้ ใครทำหนู แม่ทำหนูอ่ะ ขี่ฟ้องครับเมื่อกี้นี่แม่ วิ่งไปทักแม่แต่ก็มาพ้องพ่อแม่ทำหนู โอ้ย ดูหน้านาเล่นตัวดูเอาละเอาละนั่นเห็นบ่ ให้ไอพี่เล่นน้ำ ไอพี่เล่นน้ำ บ่พะนะ โอ้ยคักเนาะไอพี่เล่นน้ำ บ่พะนะ เออ เขียดแล้วไปนู่นแล้วเมื่อทำดูเดินท่าเดินอุ้ยอุ้ยท่าเดินนู่นละตัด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 ไปแล้ว อืม <laughs> ลี่จ๋า ร้องเพลงร้องเพลงหน่อยแล้ว ร้องเพลงหน่อย ร้องเพลงหน่อย ร้องเพลงเร็ว ร้องเพลงให้พ่อฟังหน่อย อ่าร้องเพลงหน่อยเร็ว
บอกด้วยว่าใส่เสื้อผ้าใครอ่ะ
อืม โอ้ไมโครโฟนไหม โอ้ร้องเสียงดีแต่ว่า โอ้ร้องเพลง โอ้ลูกคอ อืม ลูกคอไหม แต่เล่นในบ้านคนเดียวก็ร้องอย่างเงี้ยร้องเพลงอารมณ์ดี เพลงน่าจะเป็นเพลงฝรั่งแหละครับฟังจากภาษาพูดแล้ว แต่ภาษาไทยคงบ่แม่นแบบนี้ <laughs> แต่เล่นคนเดียวนี่ร้องละเพลงอารมณ์ดีในบ้าน แต่พี่เดบ่เคยบ่เคยเห็นพี่เดร้องเพลงแก๊กที
มาเลยตายใส่ให้เร็ว
ไปตาใส่แล้ว
อ่า
ไปให้ตาใส่ไปแล้ว บ่โอ้ยเนาะ เออ
<laughs> มา มาเลยตายใส่ให้จะได้วิ่งเร็วเว้นเว้นเว้นเร็ว
หมาหน่อย อืม
มา
กินนะกินอะไรลูก
เย่
อืม
เย่
เด เดไปไหน
นี่ไหน
ไอเดไปไหนลูก
นะ ไหนเดดี้
ตามแม่ไปแล้วเนอะ ตามแม่เข้าบ้านแล้ว
เดดี้ เดดี้
ตามแม่เข้าบ้านแล้วอ้วนนะอ้วนนะอ้วนนะ
ดู
หมุนทำไมล่ะ ยี่ลมเด้ลูก
บ่เอาบ่เอาไม่เอาไม่เอาเลย
อารมณ์ดีขนาด ไม่เอา
อะโปะ โปะ ชิมของหวาน
ของหวาน เอาของหวานมาให้ปู่ชิม
คิดไว้ล่ะ
ทำขายเลยครับ แก้วละสิบบาท นมสดรวมมิตรประฝนทำขายทุกวัน
เดี๋ยวว่าดีไม่ให้โปะ
เปิดได้บท
เปิดได้เปิดได้ล็อกไว้มีซิปล็อก
หน้า <laughs> โอ้ ดูคนงามไหม นางเอียงคางพลิกความซะเนาะ โอ้คนงามบรรโจทย์เด้เนี่ย เออ
มาเนี่ยลูก เอ๊ะที่ไหน
โอ้เสียงเด็กน้อยปากดีเนาะ
ตามนี้
ปากดี ดีเด็กน้อยคนนี่ โอ้ย จักอะไรพูดอะไรพูดบ่หยุด พูดก็เก่ง เว้ย ร้องก็เก่ง ใจบ่ ฮะ พอถามนี่ใช่บ่ ฮะ
มันมันมัน
มันมันมันรถ <laughs> อ่ะอ่ะ หมา
ไปถ่ายรูปก็พอแล้วเนาะ
จ้าเหรอจ้าแม่แม่ก่อน
จ้า
โอ้